อ๋อทรงเขาเรียกทรงไหนครับ <laughs> ผมทรงเดิมตลอดเลย
ทรงวีเทจนะครับ นี่ครับประมาณนี้ วีเทจนะครับ นี่จะตัดให้คุณครูหล่อหรือเปล่าครับไปดูกัน <laughs> โอเคครับ
ตู้ผ้า
วันนี้เราก็มาขึ้นทรงด้วยเบอร์2นะครับ ตัดวีเทจนะครับ อาจจะมีเสียงแทรกซ้อนมานะครับ เสียงเพราะเราอัดสดนะครับ อัดในร้านนะครับ ตอนนี้ก็มาขึ้นทรงเบอร์2รอบๆหัวก่อน ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ขึ้นทรงเบอร์2เหมือนกัน ไปเรื่อยๆครับ ดูงานไปเรื่อยๆกันครับตอนนี้ ขึ้นเบอร์2นะครับ รอบๆหัวก่อนนะ เบอร์2รอบๆหัวไปเลย ตัด วีเทจนะครับ ขึ้นทรงเบอร์2นะครับ
ไม่ค่อยอยู่
พอเสร็จแล้วเบอร์2เสร็จแล้วก็ต่อกันเบอร์1เลยครับ เบอร์1ก็ไล่ เหมือนเบอร์2นะครับ รอบๆหัวเหมือนกันนะครับ ให้มันดู balance กันนะครับ เป็น เบอร์1ข้างนี้ก็ เหมือนกันครับ ขึ้นทรงด้วยเบอร์1เบอร์2แล้วก็ต่อเบอร์1เลยนะครับ ผมลูกค้าค่อนข้างบางหน่อยนึง ใช้เบอร์1ไม่อยากให้ขาวมากครับตีนผม ให้มันเป็นลายๆ เวลากันแล้วมันจะดูสวยงาม คราวนี้ก็เหมือนกันครับ ถ่ายให้รอบๆครับ ไม่ต้องกลัวเสียครับ ผมมีฟันรองอยู่นะครับผม เรื่อยๆก่อน
กระดาษเช็ดชู่
จะมีเสียง
หนึ่งเถา
แทรกซ้อนนะครับ เพราะอัดในร้านนะครับ ลูกค้า คุยกันมั่งประมาณนี้ โอเคครับ แล้วก็ มาเก็บความละเอียดทีนึงครับ ใช้หวีเล็กครับ เก็บรองให้รอบๆหัวเหมือนเดิมนะครับ ท้ายทอยก็
อาจจะ ใกล้เคียงเนาะ
มาเก็บความละเอียดอีกนิดนึงครับ
โอเคนะ
ใช้หวีเล็กนะครับ ลองไปทั่วๆหัว
เอาแล้วก็ไม่อ่านไลน์ฉันละของใครเอ่ย
เก็บตีนผมให้เรียบร้อยครับ ให้ดู balance กันดู
ธัญรัตน์
เงากลมกลืนกันนะครับ
อ๋อมีค่าใช้จ่ายไหม
ข้างนี้ก็เหมือนกันครับ ใช้
ธัญรัตน์หนองหลวงเหรอ
หวีเล็กครับเก็บตีนอีกทีหนึ่ง
น้ำคุณอะ
ทำให้มันเงาสวยงาม
สัญลักษณ์เขาบอกเราฝากรักกันผม
ให้ดู balance กัน ข้างล่างข้างบนครับ
โอเคเตะตัดเลย
ต่อให้มัน
เป็นรอบที่สองมันจะเหมือนกันใช่ไหม
เชื่อมกันดีๆนะครับ แล้วก็มา
จะย้อมรอบสอง
กันขอบด้วยแบตเตอเลี่ยน
มันยอมเฉพาะตรงที่มันให้กันนั่นน่ะ
กันขอบนะครับ
ไม่เหมือนไง
จะได้จอน
ไม่เหมือนกันไง
สวยๆนะครับ เวลาเรากันผมมันจะได้ง่าย
เอางี้
สีตรงนี้แล้วไอ้นี่
เรานำร่องไปก่อน
เอางี้นี่ก็ได้
ที่นั้นจะไม่กัดใช่ไหม
กันให้มันนำร่องไปก่อน
ใช่ตรงนี้จะไม่กัดเพราะว่าที่กัดตรงนี้คือจะล้างฟ้าเฉยๆ
เพื่อเราจะกันมันจะง่ายขึ้น
แล้วถ้ามันไม่กัดมันจะยอมเป็นสีนี้ได้ไหม
ทำยากมากเลยคุณผู้ชม
ถ้าไม่กัดอัน
เราต้องเล็งกล้องด้วยเล็งผมเรียบร้อยครับสองข้างครับเหมือนกันนะครับ
ถ้าไม่กัดข้างบนย้อมเป็นสีได้
เหนือ
แต่ว่าไอ้นี้มันโดนกัด
แล้วก็ เวลาเราเอามากันอีกทีเราจะกันง่ายครับใช้ใบมีดกันอีกทีหนึ่ง
เอามาป้าดูทำไมจะยอมตามใจน้องป้า
เอางี้ก็ได้หนูจะให้มันดอกใหญ่
ตอนใบมีดกันเอาจะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผม ถ่ายคร่าวๆ
ไม่ใช่หยด
ก็กันเหมือนกันครับ
ออกมาดูโขน
กันเรียบร้อยเหมือนกันครับ
แล้วเรา ภาพไปถึงก็ได้ คือ
หลังจากนั้นก็
โอเคครับเสร็จเรียบร้อย
เห็นเสร็จเรียบร้อยครับทรงวีเทสครับ
ยังไงครับ เยี่ยม <laughs>
ทรงวีเทสคุณครูนะครับผมทรงนี้ทรงวีเทสทรงผู้นำนะครับผม
วีเทสนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม
โอเคครับ
เราแบบผู้นำครับเราแบบผู้นำ
ได้ละ
โอเคครับ
เฮ้ย
นี่ครับช่างโบเบอร์นะครับช่วย ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมช่างหมูบาร์เบอร์ครับ